Hello Hello ทุกคน Skibidi Toilet ตอนที่ 77 part 1 ใกล้จะได้ลงให้เราดูแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู fanmade กันก่อน มาดูกันว่าช่องไหนเนี่ยจะทำนายได้ตรงกันบ้างนะ เริ่มกันเลยจากช่อง IULITMx ก่อนเลยกับ Skibidi Toilet ตอนที่ 77 part 1 และ 2 ไปดู พวก Astro Toilet ยังคง เดินหน้าทำลายล้างเมืองต่อไปหลังจากที่ ฝั่ง Alliance หรือฝั่งพันธมิตรนั้น เสียเปรียบนี่ไง พี่สามมาแล้ว
You all will die.
พวกแกตายแน่ เปิดครับแคปชั่น มีแคปชั่นไหมไม่มีแคปชั่น แต่เมื่อกี้ได้ยินนะ ว่าพวกแกจะต้องตาย ตอนที่ 77 เนี่ย ไททันมาแน่นอนนะ แต่ไม่รู้ไททันตัวไหน เผลอๆเป็นไททันจีเหลี่ยม
To move on and find the cameraman.
เขาจะไปตามหา พี่ใหญ่เหรอ ฟังกำลังพูดอยู่เมื่อกี้ก็เลยฟังไม่ถนัด พี่สามจะไปตามหาพี่ใหญ่ใช่ไหม ตอนที่ 77 เนี่ย ได้เห็นไททันแน่นอนนะ แต่ไม่รู้ไททันตัวไหนนะครับทุกคน เจ้าพวกโง่ โอ้โหพี่สาม มันเก่งก็จริงนะ แต่มันคนเดียวจะไหวไหมเนี่ย เจอแก๊งนี้
Let's start assembling.
เอาละ จีเหลี่ยมประกอบร่าง เป็นไททันจีเหลี่ยม ป่าว่านะ ถ้าเกิดว่าจีเหลี่ยมมันไปช่วยพี่ใหญ่อะจะเป็นอะไรที่ป่ากรี๊ด ลั่นบ้านแน่นอน มันเป็นการเริ่มต้นของ Skibidi Toilet ร่วมมือกันกับ Alliance ของแท้แน่นอนเลย ถ้าเกิดว่าจีเหลี่ยมไปช่วยพี่ใหญ่อะ ว้าวว่าทำไมจีเหลี่ยมโคตรโหด RS ไอ้จักเกอร์นอต <laughs> จักเกอร์นอตยังโดนฮะ โดนกระตืบ ไอ้พวก แอสโตโง่เง่านี่ทำอะไรไม่ได้แน่นอน
Let's save your friend.
อ้าวมาช่วยพี่สามแทน ร่วมมือกันแบบนี้แทน เรามาต่อ part 2กัน นี่ก็คือเหตุการณ์เดิมนะ ที่ มันจะมีสงครามภายในเกิดขึ้น ขออย่าให้มีสงครามภายในเกิดขึ้นเลย สู้ยากจริงๆเผ่าทีวีแมนอะ สู้ยากสู้ยาก นี่แก๊งไหนเนี่ย แก๊งที่อยู่บนหลัง Spider Cameraman ใช่ไหม ไม่ใช่ Spider Cameraman Spider Camera เฉยๆ พี่เสื้อเหลือง ไอพี่เสื้อเหลืองเนี่ยป๋าจิ้นกับไอ Skibidi Toilet ผู้หญิงมากเลยนะ เหมือนสองคนนี้มันจะจิ้นกันป่ะทุกคนว่าไง นี่มันปืนบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> ปืนโคตรโหด ไม่ใช่ปืนกำจัดปรสิตอีกต่อไปแล้วเหมือนยิงไปแล้ว ทุกคนมันจะโดนดูดรวมเข้ามาหากัน นี่มันต้องเทคโนโลยีแบบนี้สิ Cameraman ถึงจะพอแบบสูสี จริงด้วยเป็น Spider Cameraman นะ Spider Camera อุ้ยอุ้ยโอ้ย ใครก็ได้ ช่วยด้วย เดี๋ยว เอ้า พี่ใหญ่มาได้ไงครับ แล้วสภาพพี่ใหญ่นี่คือแบบไม่บาดเจ็บไม่อะไรเลยนะ อะไรอยู่ๆพี่ใหญ่มาได้ไง แล้วใช้พลังอะไรนะพลังสะกดจิตเหรอ เหมือนแขนของ Astro Toilet เนี่ยสามารถเอามาควบคุมพวก Astro Toilet ได้นะ What? อยู่ๆก็มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง อีหยังวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของ The Gmod Player กันบ้าง The Gmod Player โอเคเริ่มมา Camera Woman เป็น POV นะครับ ตอนนี้ แล้ว Mechanic เขาทำอะไรอยู่นะ Mechanic Cameraman คนนี้เหมือนจะเป็นหัวหน้าของฝั่ง Mechanic ป่ะ ฝั่งเทคโนโลยีอ่ะเขาจะมีกล้องอยู่ตรงไหล่สองอันด้วย มันจะเป็น chief เป็นหัวหน้าอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นฝั่งเทคโนโลยีนะ ของพวก Scientist Cameraman แล้วก็ Mech Cameraman ป่าเรียกรวมๆกันไปเลยนะ พวก Mech พวก Scientist เนี่ย อยู่แผนกเดียวกันแผนกเทคโนโลยี แล้วนี่มันปืนอะไรนี่ ดูดพลังจากซาก Astro มาแล้ว แล้วคือจังใดต่อ ไอ้พวกชุดสูทดำเนี่ย ชุดหนังสีดำเนี่ย อาจจะเป็นฝ่าย spy นะ Spy Cameraman ฝ่ายนักสืบอะ What ดูดพลัง Astro มาใส่ อ้าวอ้าวอ้าวกาวกันไปใหญ่แล้วทีนี้ คือได้พลัง Astro มาแล้วยังไง What มือสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธของไอ้พวก Astro Toilet ได้ <laughs> ยังอยู่กับ The Gmod Player นะครับ แต่นี้เป็น 77 Part 2 ดูเหมือนว่าเราจะได้ซากของพวกAstro Toilet มาเพียบเลยนะ ตอนนี้กำลังส่งให้ ฝั่งเม็กแล้วก็ฝั่งไซ แล้วเจอพี่ใหญ่ได้ยังไงอ่ะ เจอพี่ใหญ่แล้วทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเจอได้ยังไงนะ แล้วใครมาช่วยพี่ใหญ่อันนี้ยังไม่รู้นะโผล่มาเจอพี่ใหญ่เลย นี่หรือว่าเขาจะใช้พวกเทคโนโลยี Astro Toilet ให้กับพี่ใหญ่ นั่นไงทุกคน เป็นพี่ใหญ่ถูกอัปเกรดรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่3อัปเกรดแบบจริงจังนะ รอบที่3รอบที่2สิ รอบที่2รอบที่2ไหนลองดูซิ ผลของการใช้พลัง Astro Toilet เข้าไปในตัวพี่ใหญ่ ว้าวเฮ้ยพี่ใหญ่สีส้มก็ดูเข้ากับเขาดีนะ ไหนดูดิมือเปลี่ยนเป็นอาวุธอะไร ลักษณะคล้ายๆ Gravity Gun ของไอ้เจ้อะไอ้เจ้โรคจิตอะไอ้ดัชเชสอะ ต่อมาก็เป็นของช่อง Sugar Daddy นะครับ น่าจะอันนี้น่าจะแปลกแหวกแนวกว่าเพื่อนนะ เพราะเห็นหน้าปกเนี่ยเป็นรูปพี่รองนะครับ ไม่มีพี่สามกับพี่ใหญ่ การทดลองอะไรล้มเหลวสักอย่างทุบสะพังเลย เราได้เจอพี่รองจริงๆอันนี้ คือ77เนี่ยเราเจอไททันแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าใครนะ พี่รองนี่กำลังกลับมาซ่อมตูดอยู่ อ้าวฝั่งทีวีมาช่วยด้วย พี่รองนี่สำคัญมากฝั่งทีวีต้องช่วยเลย นายถือดีๆ เอ้าโยนทิ้งเลยไอ้นี่นักเลงนะ คือใครเนี่ยคือ POV Man อยู่แล้วทำไม POV Man จักรวาลนี้นักเลง <laughs> ปกติไอ TV Man จะต้องเด็กเวรไม่ใช่เหรอ เด็กเวรกลายเป็น POV Man ของจักรวาลนี้แทน Camera Man โอเคคุณมีแผนจะทำอะไร คุณจะซ่อมตูดพี่รองได้ยังไง ใส่พลังเข้าไปในแกนกลาง เอาลำโพงที่ไม่ได้ดูจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักมาใส่ แค่นี้เหรอ ไป เอา พี่ลองรู้ว่าอัปเกรดแค่นี้แต่อย่าไปทำลายของ ต่อมาก็ของ Pro Lil Gamer นะ นี่สั้นๆ เรากลับมาเป็นการหาตัวพี่ใหญ่เจอนะครับ เรากลับมาซ่อมแซม ถอดแขนของ Astro Toilet ออก มันจะใส่อะไรเข้าไปแทน พี่ใหญ่หน้าสั่นงี้เหรอ สั้นจริงๆด้วย ต่อมาก็ของช่อง Sunred นะครับ สั้นๆเหมือนกัน ยังเป็นเรื่องราวของแก๊งนี้เหมือนเดิม แก๊งพี่หมวก Astro Toilet ใช่ไหม โอเค มันมาตัวเดียวจัดการได้อยู่แล้วเอาระเบิดไปกิน เรียบร้อย จนถึงปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่าจุดอ่อนที่เราจะจัดการมันได้ง่ายๆเนี่ยอยู่ตรงไหน ของไอ Astro Toilet เนี่ย แต่ตอนนี้เรารู้แค่ว่าเราต้องแบบ ใช้พลังที่รุนแรงจัดการมัน แต่มันอาจจะมีจุดอ่อนก็ได้นะทุกคน แบบมันอาจจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ในอนาคตเราอาจจะได้รู้ <laughs> หน้าเละเลยทุกคน เอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคาดการณ์ตอนที่ 77 ของช่องต่างๆนะ คือป่าว่าตอนที่ 77 เนี่ยเราได้เจอไททันอย่างแน่นอนนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไหน แล้วทุกคนล่ะคิดว่าเราจะได้เจอไททันคนไหน คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ